เราไปกันที่สวนสนุกนากาชิมะสปาแลนด์ ที่นี่มีแต่เครื่องเล่นหวาดเสียวให้ทุกคนได้สนุกกันค่ะ อย่างรถไฟเหาะขบวนนี้ที่พุ่งลงมาจากความสูง เก้าสิบเจ็ด เมตร มังกรเหล็ก สองพัน ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความยาวทั้งหมด สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เมตร ยาวที่สุดในโลกเลยล่ะค่ะ ส่วนนี้คือไวท์ไซโคลน โครงสร้างทั้งหมดทำจากไม้ ตะปู และน็อตค่ะ เป็นลวดลายที่สวยงามที่สุด แค่ยืนดูก็หวาดเสียวแล้วจริงๆนะเนี่ย รถไฟเหาะที่สร้างความหวาดเสียวให้ทุกคน แต่ว่าไม่มีเครื่องยนต์ ไม่มีมอเตอร์ ทำไมถึงวิ่งได้เร็วขนาดนั้น รถไฟเหาะจะถูกลากขึ้นไปบนจุดที่สูงที่สุดด้วยโซ่ และหลังจากนั้นก็อาศัยแรงโน้มถ่วงของโลก พุ่งลงมานั่นเองล่ะค่ะ และก็ได้ดันให้พุ่งขึ้นไปอีกรอบนึง ส่วนนี้เป็นรถไฟเหาะอีกแบบที่ชื่อ Shuttle Loop มีความเร็วขึ้นเป็นหกเท่าของแรงโน้มถ่วง และตีลังกาหนึ่งรอบ ดูสิคะ ช่างหวาดเสียวจริงๆเลย โห มาถึงคำถามกันละค่ะ ถ้าปล่อยลูกบอลจากจุดสูงสุดที่ตีลังกา ลูกบอลจะไปทางไหน
ฟังอีกครั้งหนึ่งโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง ลูกบอลจะไปทางไหนครับ อย่ามาดูถูกกันดีกว่า
แล้วด็อกตอบได้เหรอคะ
ตอบได้ด้วยไม่เห็นยากเลย
ถ้าตอบผิดอะเดี๋ยวหน้าแตกแน่ๆเลยนะด็อก
หวาน ถูถี เฮ้ย เฮ้ยทำไมเล่า
อะไรอะก็มันจากบนสุดใช่ไหมล่ะ
ทำไมถึงไม่ดิ่งลงมาเล่าฮะเพราะอะไรกันเนี่ย
ก็มันเป็นแรงโน้มถ่วงนี่นา
อะไรอะไรอะไร
เหมือนเวลาที่อยู่ในอวกาศไงล่ะคะ
ในอวกาศอย่างนั้นเหรอ
ใช่ในอวกาศอะตอนที่เครื่องบินทำท่าจะตกอะบะหมี่ถ้วยยังลอยได้เลยก็เหมือนกับอันนี้เลย
บะหมี่ถ้วยมันลอยได้ยังไงกันเล่าหนูเมย์
อ้าวก็มันเป็นแรงโน้มถ่วงไงล่ะด็อก
อันนี้เพราะอยู่ในสภาพไร้แรงโน้มถ่วงต่างหากเล่า
ก็อันนี้มันก็เหมือนกันนี่นา
อันนี้มันไม่เหมือนกัน ยังไงลูกบอลก็ต้องหล่นเพราะว่าแรงโน้มถ่วงนี่คือมันมีแรงโน้มถ่วงหรือว่าไร้แรงโน้มถ่วงคำตอบจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันดีกว่าครับคุณหนูครับไปกันเลยครับเชิญเลย
อ้าว
อืม ถ้าปล่อยลูกบอลจากจุดสูงสุดที่ตีลังกา ลูกบอลจะไปทางไหน เราจะมาเริ่มทำการทดลองกันเลยค่ะ ดูสิว่าลูกบอลจะไปทางไหน
อะไรกันเนี่ยฮะ
ดูออกไหมคะ พอเราปล่อยลูกบอล
เฮ้ยดูดิ
ลูกบอลก็จะหล่นลงไปตรงเท้า
เออ
เมื่อรถไฟเหาะตีลังกาจะเกิดแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลาง ลูกบอลจึงหล่นมาอยู่ที่เท้านั่นเองล่ะค่ะ ก็เหมือนกับเวลาที่เราเล่นเครื่องเล่นชิงช้า แล้วตัวชิงช้านั้นโดนแกว่งออกไปด้านนอกนั่นเองยังไงล่ะคะ ดังนั้นคำตอบก็คือหล่นบนเท้าออกไปอยู่ทางด้านนอกของวงกลมค่ะ
เป็นไงบ้างล่ะด็อก
เป็นยังไงล่ะไม่เกี่ยว
ก็มัวทั้งคู่เลยอ่ะ
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องแรงโน้มถ่วงเลยนี่นะหนูเม
เกี่ยวกับแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลาง
งั้นไปดูข้อต่อไปกันเลยคำถามวิทยาศาสตร์สนุกสนุก
ค่ะ ค่ะ คำถามวิทยาศาสตร์สนุกสนุก
เครื่องเล่นฟรีฟอลที่หล่นลงมาจากความสูง สี่สิบแปด เมตร เป็นเครื่องเล่นสุดฮิตที่เหมือนเราได้สัมผัสสภาพไร้แรงโน้มถ่วง มาถึงคำถามค่ะ ถ้าถือแก้วใส่น้ำขึ้นไปเล่นฟรีฟอลน้ำในแก้วจะเป็นอย่างไร ข้อหนึ่งน้ำจะกระเด้งขึ้นในลักษณะนั้น ข้อสองน้ำจะยังคงอยู่ในแก้วไม่กระชอกออก ข้อสามน้ำจะกระเด็นเป็นละออง ข้อสี่น้ำจะกระจายออกเป็นเส้น ให้เลือกตอบว่าเป็นข้อไหน
ข้อนี้แหละ
ยากเหมือนกันนะด็อก
ข้อนี้แหละจะได้วัดกันไปเลยล่ะ
ด็อกมั่นใจเหรอ
มาดูกันเลยหนึ่งสองสาม
อืม
ว้าวหนูเมย์ตอบว่าข้อสองน้ำจะยังคงอยู่ในแก้วไม่กระชอกออกมาเพราะอะไรกันหนูเมย์
ค่ะ ค่ะ ก็เพราะแรงดันยังไงเล่า
แรงดันมาจากไหนกัน
แรงดัน ก็แรงดันมันทำให้น้ำไม่กระชอกออกมา
แต่ว่ามันลงมาแบบนี้นะหนูเมย์นะ
แรงดันอากาศดันน้ำเอาไว้
แรงดันเนี่ยมันมาจากอากาศมันดันน้ำไม่ใช่หรือไงหนูเมแต่ว่ามันดิ่งลงมาแล้วแรงดันมันจะมาจากไหนกันล่ะหนูเมปะโทตอบมาได้ยังไงกันเนี่ย
อืมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ้าว <laughs> เออด็อกตอบข้อสี่ข้อสี่น้ำจะกระจายออกมาเป็นเส้นเลยทีเดียว
ค่ะ
อย่างนั้นแหละ
ต้องข้อสองนี่แหละ
ใครจะตอบถูกไปดูกันเลยครับ
ถ้าถือแก้วใส่น้ำขึ้นไปเล่นฟรีฟอลน้ำในแก้วจะเป็นอย่างไร การทดลองเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
เฮ้ยเป็นไงบ้างอ่ะ
เฮ้ยดูดิฮะ
อุ้ยเป็นไงอ่ะเป็นไงบ้างเนี่ยอ๋อ
อะไรนั่นไงนั่นไงเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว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 เออ
โอ้ โอ้โอ้
ดูทันไหมคะ น้ำกระชอกขึ้นเป็นก้อนๆเลยล่ะค่ะ
เออ
โอ้ยจริงด้วยอ่ะ
โอ้โห โอ้ย
ถ้าเราดูภาพจากอีกมุม
กลมๆจริงด้วย โอ้ยโอ้ย
เห็นไหมเราไม่ใช่เลยอ่ะด็อกก็
มันขึ้นมาเป็นก้อนกลมๆเลยอ่ะ
โอ้ยจริงด้วย
เออใช่แล้ว
น้ำกระชอกขึ้นมาเป็นก้อนๆจริงๆค่ะ เมื่อฟรีฟอลหล่นลงมาเป็นการหล่นลงมาตามแรงโน้มถ่วง ทำให้ในฟรีฟอลมีสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงค่ะ น้ำในแก้วก็อยู่ในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงจึงเกิดแรงตึงผิวคือแรงที่พยายามลดพื้นที่ผิวให้เหลือเล็กที่สุด น้ำจับตัวเป็นก้อนอย่างที่เห็นนี่ล่ะค่ะ และเมื่อเราทำการทดลองในยานอวกาศน้ำก็เป็นวงกลมอย่างที่เห็นสรุปว่าคำตอบก็คือข้อสามนั่นเองล่ะค่ะน้ำกระเด็นขึ้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ